เมื่อวานมีการประชุมสบคชุดใหญ่นะครับ แน่นอนว่ามีไฮไลท์สำคัญในที่ประชุมเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยยังคง action กับการจัดการปัญหา fake news อย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีการตั้งบก.ศูนย์สื่อสารในภาวะวิกฤตนะครับ มีการแต่งตั้งบุคคลสำคัญที่น่าจับตามองหลายท่านครับ ในที่ประชุมสบคชุดใหญ่นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เห็นชอบให้ตั้งศูนย์บริหารสื่อสารในภาวะวิกฤต โดยมีนายอนุชานาคาศัยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าศูนย์ และมีนายเสรีวงษ์มณฑา นายเกษมสันต์วีรกุล เป็นบรรณาธิการบริหาร เพื่อวางกลยุทธ์สื่อสารของสบค อีกทั้งยังมีพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นเลขานุการ รายงานระบุนะครับว่าในที่ประชุมสบคชุดใหญ่เนี่ยนะครับ เห็นชอบให้มีการตั้งศูนย์บริหารสื่อสารในภาวะวิกฤตนะครับ ซึ่งจุดประสงค์คือให้ทุกฝ่ายเนี่ยสร้างความรับรู้และความเข้าใจกับประชาชนในรูปแบบของคู่มือประชาชนนะครับ มีช่องทางการติดต่อสายด่วนไลน์ต่างๆ ในการจะประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง และที่สำคัญเลยคือเพื่อสร้างความรับรู้ที่ถูกต้องแก่ประชาชน และจัดการกับปัญหา fake news ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ เรื่องของการจัดตั้งศูนย์บก.การสื่อสารในภาวะวิกฤตที่มีดรเสรีวงษ์มณฑาเป็นบก.บริหารครับ นี่คือข่าวไวไทยนิวคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ